สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออดอย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนใดๆ การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครนะครับ อันนี้เราก็อยู่ข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบ นะ อยู่กับคืนนี้กับ Binance นะ ก็ บี ที ซี ก็กลับมายืนแถวๆ สี่หมื่นสองพัน อีกครั้งนะ ก็ยืนตรงนี้ได้ สอง วันแล้วนะ ตลาดก็กลับมาเขียวอีกครั้งนะ Solanium เอ ดี เอ Everest นะก็บวกแรงและหลายตัวอื่นๆก็บวกแรงนะ อย่างเช่น ตัว Solanium เนี่ย Solanium ก็เกือบที่จะหลุด แปดสิบ เหมือนกันนะ เออ ใช่เกือบหลุด แปดสิบ เหมือนกัน หลุดไปสักพัก สอง วันที่แล้วไปอยู่ที่ ประมาณ เจ็ดสิบเก้า อ่ะ เจ็ดสิบเก้า ยู เอส นะ แล้วก็ดีดกลับเกือบจะ หนึ่งร้อย นะ เอ ดี เอ นี่ก็ร่วงไปต่ำสุดก็ประมาณ ศูนย์จุดสี่สี่ นะ Everest นี่ก็ร่วงไปเนี่ยแถวๆยี่สิบเก้า นะ หลุด ยี่สิบเก้า เล็กน้อย แล้วก็ดีดกลับวันนี้ก็ไปแตะ สามสิบหก นะ ก็ค่อนข้างแรงนะ พวกนี้นะ เอาไปดู สิบ อันดับ อันดับนะ ไม่ใช่อันดับนะ วอลุ่มการซื้อขายนะ อันดับหนึ่งนะ ของ Hotcoin บน Binance บี เอ็น บี ก็อยู่แถวๆสามร้อยห้า นะ ก็ทรงๆนะ บี เอ็น บี บี ที ซี ก็ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะ อ่า บวก ศูนย์จุดเก้า Ethereum ก็ สองพันสองร้อยหกสิบแปด นะ บวก ศูนย์จุดหนึ่งสาม Solanium ก็ ก็แตะสูงสุดวันนี้ก็ เก้าสิบ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด นะ นี่ก็กลับมายืน เก้าสิบหกจุดสอง บวก สี่เปอร์เซ็นต์ เอ แอล ที นะ อ่า เดี๋ยวเข้าใหม่ก็ยังทรงๆนะอยู่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะ บวก หก เอ็ม โอ บี นะ ศูนย์จุดสามห้า นะ บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ Meta Network ก็วันนี้ก็ปรับร่วงนะ อ่า อยู่ที่ สามจุดสี่ นะ ลบ หกเปอร์เซ็นต์ Everest ก็นี่ก็บวกแรงนะ วันนี้ไปแตะ สามจุดหก นะ ตอนนี้ก็อยู่ สามสิบห้าจุดห้า นะ บวก เก้าเปอร์เซ็นต์ Matic นะ ก็ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะ บวก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เอ ดี เอ เนี่ย ศูนย์จุด สี่เก้า นะ เกือบจะทะลุ ศูนย์จุดห้า นะ บวก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ อ้าว ตอนนี้ก็ขึ้นแรง เอ พี ไอ จี นะ มารอบสองแล้วเนี่ย รอบนี้นะ รอบที่แล้วก็ไปถึง สาม สาม ดอลลาร์กว่าๆ สามดอลลาร์จุดห้า นะ แล้วก็ร่วงลงมานะ ยืนแถวๆนี้นะ นี่บวก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย เอ่อ เอ็ม ยู แอล ที ไอ นะ บวก R อาร์ แอล ซี แอล เอส เค นะ อ่ะ ตามนี้นะ ก็จะมีตัวลบอยู่ในช่วงนี้นะ อ่า คอย เอ็ม Future นะ ก็อันดับหนึ่งเลย เอ ไอ พี สาม นะ สองจุดเก้า ดอลลาร์ บวก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อาร์ แอล ซี ยี่สิบสองจุดห้า นะ บวก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แอล เอส เค นะ แล้วก็ Everest อ่ะ แล้วก็ตามมา Z L B L Z นะก็ ศูนย์จุดสาม นะ อ่า Coin Future นี่ก็ต้องโอ้โหเป็น Everlay เป็น Solana เป็นอ่า อี โอ เอส นะโอ้โหนานๆจะได้เห็น อี โอ เอส อาร์ โอ เอส เค นะ เอฟ ที เอ็ม นะแล้วก็ Matic เอ ดี เอ นะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคืนนี้กับ Binance นะ ใต้คลิปโดยจะมีลิงก์สมัครกระทู้จากโพสต์จางกดคนหนึ่งคลิกนะเว็บเทรดคริปโตไทย Binance ไทยมาแล้วเว็บเทรดคริปโตนะอันดับหนึ่งของโลกก็เป็น Binance หลักก็ยังอยู่นะ เปิดมา หกถึงเจ็ด ปีนะนะเว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสองโลกเปิดมา แปด ปีกับ เก้า ปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีโรเทรดมาจินดิจิทัลคูคอยไว้ต้นน้ำเกตโอนะ แอลแบงค์นะ สายเกมโมบ็อกรถคอยบิตคอยมันเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย